ป้านิกาลุงเฮสวัสดีค่ะพี่น้องคะ ถึงเวลาไปจ่ายตลาดอีกแล้วค่ะป้าอยากให้ดูขนมเค้กนะคะ ขนมเค้กเป็นพื้นขนมเค้กสำเร็จรูปนะคะ จะมีมากมายให้เราเลือกซื้อราคาย่อมเยาด้วยค่ะ เราก็จะไปประกอบเอาค่ะว่าจะทำขนมชนิดใด เนี่ยค่ะ ใครอยากจะไปใส่หน้าแบบไหน จะใส่ครีมใส่อะไรเป็นชั้นๆแบบไหน เขาก็อบแล้วก็ตัดมาให้แล้วนะคะ แบบนี้เลยราคาสองชั้นสามชั้นก็ว่ากันไปนะคะ แล้วแต่เราไปตกแต่งหน้าเอา ใส่ครีมใส่ผลไม้ก็ว่ากันไป ป้ามาดูก็ว่าจะซื้อไปทำขนม แต่ว่าลุงเฮบอกว่าอย่าซื้อเลย เพราะว่าลุงเฮต้องกินคนเดียวนะคะ ป้าไม่กินด้วย แต่ว่าจุดประสงค์หลักของลุงเฮวันนี้นะคะ ลุงเฮอยากจะมาซื้อขนมปังป๊วยเชียนใหม่สดร้านเจ้าประจำ แล้วจะไปกินหมูบดทรงเครื่องดิบนะคะ กับขนมปัง ซึ่งลุงเฮจะกินทุกอาทิตย์เลยค่ะ จริงๆแล้วบางครอบครัวก็จะกินเป็นวัฒนธรรมของครอบครัวเขาเลยค่ะ วันศุกร์ตอนเย็นหลังเลิกงาน เขาก็จะมารวมตัวกินกัน กินหมูบดทรงเครื่องดิบเจ้าประจำอร่อยๆของเขากับขนมปังอบใหม่แบบนี้ เป็นประเพณีของครอบครัวไปเลยค่ะ ในบางครอบครัวที่ป้ารู้จักนะคะ เนี่ยค่ะ ของก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ ฝนก็กำลังจะตกอีกแล้วค่ะ แต่ว่าตกเม็ดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าอากาศเย็นแล้วค่ะ ลุงเฮรีบใหญ่เลย เพราะว่าไม่ได้ซื้ออะไรมากมายนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันเลย เพราะว่าฝนตกไม่ได้มีอะไรต่อ เนี่ยค่ะ พี่น้องคะเห็นบ้านหลังนั้นไหมคะ มีธงชาติไทย เป็นน้องคนไทยที่รู้จักกับป้านะคะ เขาเป็นร้านนวดไทยค่ะ เขาก็สั่งไส้กรอกป้าอยู่เป็นประจำ พวกกุนเชียง เขาจะเป็นแฟนกุนเชียงของป้าค่ะ นะคะ เราเดินทางกลับบ้านกันแล้ว เนี่ยค่ะ สภาพหมู่บ้านที่ทางพวกป้าอยู่ก็จะประมาณนี้ค่ะ